เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่รายการโหนพลิกชีวิตในช่วงมหัศจรรย์สมุนไพรค่ะ มาแล้วนะคะ ตามคำเรียกร้องค่ะ เพราะว่าทั้งตัวตุ๊กตาเองแล้วก็จอมยุ่งอ่ะกินแล้วดีแล้วเห็นผลนะคะถึงกล้ามาบอกว่าทุกวันนี้นี่ทำงานกันแบบว่าหามรุ่งหามค่ำแล้วก็จอมยุ่งก็ออกกำลังกายเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ไม่มีอาการปวดเลย เดี๋ยวมาถามอาจารย์ภูริศดีกว่านะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมถึงช่วยได้สาหร่ายแดงถึงช่วยได้ดีขนาดนี้ แล้วก็ตอนนี้อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังแม่กินมานะวันนี้ก็สามอาทิตย์แล้ว อาการปวดเมื่อยไม่มีหมอนวดไม่ง้อนะคะ หมอนวดแอบโกรธไปแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าการที่แม่ตุ๊กตาเนี่ยเอ็นยึดนะคะแล้วก็รวมไปถึงการเดินขึ้นบันไดเนี่ยจากที่เดินก้าวทีนึงแล้วก็ต้องลากขาขึ้นแล้วก็ก้าวทีนึงแล้วก็ต้องลากขาขึ้นณตอนนี้สามารถที่จะก้าวขึ้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ได้แล้วภายในเวลาสามอาทิตย์แปลกมากๆค่ะเดี๋ยวมาพบกับอาจารย์ภูริศแล้ววันนี้มีผู้ใช้จริงมีแขกรับเชิญของเราที่กินแล้วดีมาบอกด้วยนะคะ
อืม
คุณแม่มนสิริค่ะ สวัสดีค
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
่ะ
ับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดี
สวัสดีครับอืมครับ
โอ้โหเป็นไงจอมยุ่งเป็นไง
คุณแม่ครับ ครับผมอะไรครับผมก็เพิ่งว่ายน้ำมาตะกี้นี่เองฮะ
ครับ
เรียกว่าสบายมากจริงๆอาจารย์ครับตั้งแต่ทานสาหร่ายแดงนี่คือการ
ผิวดีขึ้นนะ
ใช่ครับอาจารย์
ยังกับผู้หญิงนะผิว
มันผ่องขึ้นเยอะเลยอาจารย์
ครับ
แล้วดูกล้ามมานะมีกล้าม
ครับ
กล้ามมาแล้วว่าย
นะมีกล้ามนะเอ
ครับ
นงว่ายน้ำนี่ออกกำลังได้สบายมากจริงๆเมื่อก่อน
อ
ครับ
นี้คือเคลื่อนไหวหัวเข่านี่มีปัญหาครับ
มันจะอ่ามันจะปวด
ใช่หัวเข่าผมจะมีปัญหาเพราะว่าออกกำลังก็ไม่ได้ออกแล้วเดินเราเดินบางทีเราเดินแบบทำงานหรือถ่ายรายการหรือยืนนานๆเนี่ยมันมีปัญหากับหัวเข่า
ครับ ครับ
หลังๆมาโอ้ยพอกินสาหร่ายแดงปุ๊บเฮ้ยมันมันคล่องอาจารย์
คล่องขึ้น
มันไม่เพลียแล้วใช่ไหมจำ
ว่ายน้ำไม่ไม่ไม่ขัดไม่
ครับ
ยุ่ง
อะไรไม่เพลียด้วยสดชื่นมาก
คือปกติเมื่อก่อนเวลาที่คุณผู้ชมลองนึกภาพตามถ้าคนเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีอาการเพลีย
อ่าถูก
มันจะมีอาการปวดโอ้ยอีกวันต้องไปซ้ำอะไรอย่างนี้แต่จอมยุ่งไม่เป็นแล้วใช่ไหม
มันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่สบายมากครับจริงๆคือคือออกกำลังเสร็จเนี้ยก็มาทำงานทำงานเสร็จกลับห้องนอนสบายไม่รู้สึกว่ามันเพลียไม่ล้าไม่มีเลยครับอาจารย์
ไม่รู้สึกปวดเมื่อย ครับ
อันนี้การันตีกับคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเราสองคนเนี่ยเสียตังค์ซื้อสาหร่ายแดงจริงๆ
ใช่ครับเพราะอาจารย์
ครับ
จอมยุ่งจ่ายไปเท่าไหร่คะ
ไม่ให้ อาจารย์ไม่ให้เราลองฟรีนะฮะอาจารย์
ครับ
จอมยุ่งจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ
อ๋อ
ก็นั่นแหละฮะสามขวดซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
หลายตังค์
ของตุ๊กตาค่ะจ่ายไปแล้ว
ซื้อ
ห้าพัน ค่ะคุณผู้ชมซื้อให้
ครับ
ครับ
คุณแม่ทานกับคุณพ่อทานนะคะก็ถึงได้ดีขึ้นอย่างนี้อาจารย์คะมาถามนิดนึงว่า
ครับ
อย่างคุณแม่มนสิริเนี่ยเขามีอาการเป็นอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาบอกกันว่าทำไมสาหร่ายแดงมันถึงตอบโจทย์
อ่า
ได้
ถาม
รักษา
ถามผมก่อน
ครับ
ถามอาจารย์ก่อนว่าทำไมคุณแม่มนสิริเขามีอาการอะไรและอาจารย์ไปเจอเขาที่ไหน
อ่าคือคุณแม่ฟังรายการวิทยุ
ฮะ
ครับเราเรามีการออกรายการวิทยุอยู่ว่า
อ่า สื่อ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า ค่ะ
ครับ
ไปไปคือจริงๆมีสินค้าเยอะแยะที่ออกรายการวิทยุ
ด้วย
ไปสะดุดใจสะดุดหูนะสะดุดหูตรงที่ว่าปลาแซลมอนเนี่ยทำไมมันถึงกระโดดได้สูงมาก
อ๋อ
เพราะเอ็นเขาดีไง
อืม
เออ
ค่ะ
นะก็จุดเนี้ยทำให้คุณแม่ก็เปิดใจ
ครับ
เหรอคะ
นะครับ
เพราะว่าขามันเดินแล้วมันยึดไงฮะ
คุณแม่มีอาการอะไรบ้างเล่า
อืม
ตรงตรงตรงเนี้ยมันมันจะเป็นก้อนเลยนะฮะ
หน่อยค่ะ ตรง
ครับ
เป็นก้อนนี่หมอหมอนวดนี่คือ
ไหนคะขออนุญาต กล้องคะซูมมาลูก
จับตรงขาคุณแม่หน่อยครับ
หมอหมอนวดนี่มันเป็นก้อนใหญ่เลยฮะมัน
มันจะ
ครับ
ดึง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 
เป็นก้อนแข็งๆตรงนี้ใช่ไหมคะ
นะเขาก็นวดมันก็กิ้งไปกิ้งมา
มันเกิดเป็นพังผืดแล้วก็ขึ้นเป็นก้อน
เดี๋ยวนะมันบางอ่ะ
ถ้าเป็นก้อน
แข็งเงี้ยมันแม่
เออบริเวณนี้เนาะ
แข็งเลย แล้วตอนนี้มันหายอ่ะมันหายไปเลยอ่ะไม่มี
อ๋อ ฮะ
ก้อนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี ไม่มีไม่มีอ่ะ
คุณแม่
เพิ่งเราเห็นเนี่ย
โอ
ทานไป้นานหรือยังตัว
สองสอง
สองกระปุก
สองสองกระปุก
สองกระปุก
มาปลูกที่สามเมื่อวานน้องเอาไปให้ไง
โอ
แล้วน้องก็นัดไม่มานี่
้
หรอ
ก็พอหัวเข่าเนี่ยคานแตะพื้นไม่ได้มันเจ็บ
หัวเข่าไม่สามารถที่จะคานแล้วลง
เขา
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้มันเจ็บมากเลย
ไปแตะพื้นได้ หรอ
อ๋อคานเข่าไม่ได้เลย
เจ็บมาก
แล้วก่อนหน้านี้มีการไปรักษาทางแพทย์แผนปัจจุบันไหมคะ
ไป
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่ายังไงบ้าง
เนี่ยคุณหมอบอกว่าให้ให้ให้แฝงอย่างนี้นะคะโทษนะฮะแล้วเขาเอามือมาแตะเขาบอกหัวเข่าเสื่อมอย่างเดียว
ฮะ โอ
ข้อเข่าเสื่อ้ม
เข่าเสื่อมอย่างเดียว
ฮะ
ผ่าไหมเขาบอกให้ผ่าไหม
ไม่ไม่ไม่ผ่าไม่เอาไม่ผ่า
แล้วเขาบอกทำยังไงถึงจะหาย
เขาก็ให้ทานยาไปไง
ทานยาไปอย่างนั้น
ไอ้ผ่านี่มันเรื่องของเราจะผ่าไม่ผ่ามันอยู่ที่เรา
ฮะ
เออ
เป็นมานานแล้วด้วยเป็นมาสิบกว่าปี
นานแค่ไหนคุณแม่
โอ้ยยี่สิบกว่าปีแล้ว
แล้ว
โอ้โห
ยี่สิบ
ไม่ใช่วันสองวันเมื่อก่อนมันยืนมากขายของเลี้ยงลูกไง
ฮะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่
ยืนเดินเจ็ดสิบตอนนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วโอ
เจ็ดสิบ้ ก็สองสี่แปดแปดสี่อ่ะ
ฮะ
ค่ะและเป็นอาการปวดเข่าตรงนี้เนี่ยมาเป็นเวลากว่าสิบปี
ก็นั่นก็โนสิบกว่าปีแล้วค่ะ
มันทรมานไหมคะ
มันก็เดินมันก็ทรมานอ่ะมันก็ทรมานมันก็ทนอ่ะมันก็ทน
พอมา
พอจะลุกทีก็เนี่ยเขาจะนั่งนั่งทีก็มืออย่างนี้
ต้องเอา
อ๋อ
ต้อง
มือแบบ
ต้องคอยประคองต้อง
เอามือดัน
ใช่
ดัน
คอยดึง
ใช่
ประคอง
กับ
คอยดันอะไรตลอดนะฮะ
ไว้ใช่ไหมคะ แล้วพอมาทานสาหร่ายแดง
อืม
ตอนแรกที่ตัดสินใจว่าจะกินเพราะอะไร
เพราะว่าพอฟังแล้วเขาบอกว่า มันเส้นเอ็นมันจะดีมากเลยเพราะว่าปลา
อ่า
เกี่ยวกับปวดข้อเอ็นยึด
อ่า
เอ็นยึด
อะไรอย่างนี้
ฟังแล้วเออเข้าท่านะใช่ไหมฮะ
ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมคนเรา
เพราะว่าเพราะว่ารู้ว่าปลานี่มันลอยทวนน้ำใช่ไหมมันว่ายลอย
อืม ครับ ฮะ
เออ
ทวนน้ำ
ฮะ
ครับมันไหวปีนป่ายหน้าผา
มันว่ายทวนน้ำได้
อ่า
ขึ้นไป
อ๋อ
อ่าเสร็จเสร็จแล้วนะฟังพอฟังนะ
ครับ
ของหมอสมฤดีก็ฟังแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ
จมูกข้าวแล้วก็เอนไซม์ของนายพล คนขอนแก่นฟังฟังทุกวันเลยฟังทุกวันพอหมุนขึ้นไปก็จะไปเจออะไรเงี้ยก็ฟังนั่งฟังนอนฟังเพราะแต่เดี๋ยวนี้ว่างแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เออ
ไม่ทำอะไรแล้ว
แต่มาสะดุดอันนี้
มาสะดุดอันนี้ก็
คุณแม่ทานยังไงคะ
กิน ก็
เวลาไหนบ้าง
เช้าเย็นตอนก่อนตอนตอนทานข้าว
ที่ตุ๊กตาต้องถามเพราะอะไรป้าตุ๊กตาอยากรู้ว่า
จ้ะ
ถูกจ้างมาพูดหรือเปล่า
อ่า
อ้าวเราก็ต้องถามถูกไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่
เออต้องเช็คต้องเช็ค
คนอื่นอาจจะไม่กล้าถามแต่ตุ๊กตาต้อง
ครับ
ก่อน
เช็คไง
อ่าค่ะ
มาโหนพลิกชีวิตคือเราจะมาอะไรมาหลอกลวงแฟนๆรายการเป็นไปไม่ได้ดังนั้นตรงนี้คุณแม่ทานเองถูกไหมคะ
จ้าจ้า
แล้วกินเช้าสองเม็ดเย็นสองเม็ด
จ้าจ้า
กินมากระปุกที่สาม
จ้าที่สามที่สามเมื่อวานนี่เอง
เริ่มเริ่มกระปุกที่สาม
แล้วอาการมันดีขึ้นตอนกระปุกไหนแล้วที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยเออเออไอ้
อ๋อ
ก็
ก้อนนี้มันหายแล้ว
ก็ก็ ก็เพิ่งเมื่อคำเจอว่าเอ๊ะมันหายไปนี่นะใช่ไหม
อ๋อไปไม่รู้ตัวแม่
ก้อนเนื้อ
อืมไม่รู้หรอกไม่ได้
อ่า
นี่
อ๋อ
นั่น
คือก้อนพังผืดที่เกาะอยู่ที่เอ็นทำให้เอ็นเราล็อกทำให้เราเดินและปวด
ฮะ ฮะ
พักนี้ไม่ได้ค่อยได้นวดนวดหมอหมอนวดเขาไม่รู้หายไปไหนกัน
ครับ ไม่ต้องหา
ครับ
เออไม่ต้องหาหมอนวดเขาแอบโกรธเนี่ยเหมือนแม่ตุ๊กตา
คือ
เออ
หมอนวดแบบโทรมาเดี๋ยวนี้ไม่ได้นวดกันเลยนะอะไรอย่างนี้จริงๆนะ
เออ
ซึ่งตัวคุณแม่รู้สึกวันนี้รู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบเราไม่เคยคิดว่าไอ้ตรงบริเวณข้อเข่าเราจะหายแต่วันนี้มันหายด้วยการกินสาหร่ายแดงที่ใครๆก็คิดว่ามันไม่น่าที่จะ
ก็มัน ใช่
เป็นไปได้
รักษาได้
ใช่มันไม่น่าเป็นไปได้
ครับ
อยากบอกอะไรกับคุณผู้ชมบ้างคะ
แต่มันก็ มันไม่น่าเป็นไปได้แต่ว่า ทุกคนเป็นนี้อยากให้ทานนะคะต้องก็ต้องทานไปนานๆหน่อยเพราะว่านิดหน่อยมันก็ยังไม่รู้เรื่องอะเนาะเพราะเราเป็นมานานแล้ว
อ๋อ
ฮะ
มันก็ต้องค่อยเป็น
คุณเป็นมาสิบปีคุณจะให้กินสาหร่ายแดงภายใน
โอ้ย ยี่สิบ
เดือนหนึ่ง
ครับ
กว่าปีไม่ใช่สิบปียี่สิบ
สองเดือนแล้วหายเลย
ยี่สิบกว่าปีเป็นตั้งแต่อายุ
กว่าปีอ่ายี่สิบกว่าปีแล้ว
กินยี่สิบกว่าปี
ห้าสิบ
ยี่สิบกว่าปีแล้วมีวันสองวัน
เออ
อ่ะคุณเป็นมายี่สิบ
โอ้โห
ปีคุณจะให้หายภายในสองเดือนคุณให้โอกาสสักประมาณอ่ะสมมติเป็นยี่สิบปีจริงๆควรจะให้โอกาสสักห้าเดือนด้วยซ้ำ
อืมใช่ไม่ได้ อืม จ้า
อืม
แต่นี่ยังกินไม่ถึงสามเดือนเลยถูกไหม
ใช่ยังยังยังเพิ่ง
ครับ
คุณคิดดูว่าเป็น
เดือนเพิ่งเดือนเดียวเพิ่งเดือนเดียวมั้ง
เดือนเดียวเอง
เดือนเดียว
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 สองกระปุกคือ
เอง
สองบุกเดือนเดียว
หนึ่งเดือนครับ
อ๋อสองกระปุกคือหนึ่งเดือน
อืม
อ๋อ
ก็วันละสี่เม็ด
นี่
ฮะ
ก็ได้สิบห้าวันหนึ่งกระปุก
น้องเขาบอกว่าอยากแม่อยากหายไวก็ทานไปมากๆก็อุตส่าห์ ประหยัดหน่อยสองเช้าสองเย็นสอง
เช้าสองเย็นสองแต่จริงๆเท่านี้
ครับ
อ้าว
ก็คือหายเร็วแล้ว
อืม
คิดดูคุณผู้ชมเป็นมายี่สิบกว่าปี
ครับ
ก็ดี
แค่เวลาเดือนเดียว
อืม
หายอ่ะ
ครับ
อืม
ก็
เออ
คุกเข่าไม่ได้คลานไม่ได้
อ่าเขาทานได้แบบไปทำบุญเนี่ยใส่ใส่บาตรเนี่ยต้องต้องนั่งคุกเข่าใช่ไหมเพราะบาตรตั้ง
ฮะ ครับใช่ครับ
ครับ
ฮะ
ทำบุญเนี่ยคุกไม่ได้เลยเข่าแตะไม่ได้เลยมันเจ็บม
อ๋อ
อ๋อ
ากจริงๆ
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้พอกินปุ๊บ
เนี่ยเนี่ยพอทำนี้มันก็เจ็บมากนี่มันไม่เป็นมันไม่เจ็บนะนี่นี่เนี่ย
ฮะ โอ
อ๋อ้ไปดึงอย่างเงี้ยนะ
เมื่อก่อนมันเมื่อก่อนนี่ดึงนี่มันเจ็บมากเลย
ต้องคอย
ฮะฮะ
นะ
ดึงหัวเข่าขึ้นอย่าง
ครับ
มันเจ็บเออ
นี้
อ่า
มันเด้งเจ็บมากเลย
ดึงเหมือนให้ลูกเขาเรียกอะไรนะ
ไม่มี ให้ลูก
ให้
อ่า
สะบ้ามัน
ลูกเข่า
นวด
ขยับอะไรเงี้
อ่าอ่า
เออ
ยฮะจะ
อ๋อ
อ่า
ปรับปรับมันหน่อยเออ
มันเจ็บมากเลยนี่มันไม่
นี่
แต่เดี๋ยวนี้
เจ็บนะ
คือ
ไม่เป็นไรแล้ว
ครับ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ขออนุญาตลุกให้ตุ๊กตาดูได้ไหมคะ
อืม
โอ้โห ลุกพรวดเลยนี่
ลุกได้อย่างรวดเร็ว
ลุกพรวดเลยอะดูสิ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดใช่ไหมคะคุณแม่
เออ
ใช่ใช่
เดี๋ยวคุณแม่นั่งใหม่คุณแม่ลุกเร็วไปหรือเปล่าคะคุณผู้ชม
โอ้โห นั่นดิฮะ
ครับ
ลุกพรวดเลยเหรอ
แล้วมันมันช่วยอาการหน้ามืดด้วยหรือเปล่าครับเออบางทีลุกเร็ว <laughs> เดี๋ยวหน้ามืดเลย
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น
แล้วเมื่อก่อนถ้าจะลุกต้องต้องเป็นยังไงคะ
อุ้ยมัน
ต้องทำท่ายังไง
ต้องแบบ
ต้อง
ตอน
ขึ้น
คอยดัน
ต้อง
สมัยก่อน
รถขึ้นรถเมล์นี่ต้อง
คือต้องดัน
ต้องมีคนพยุงใช่ไหมคะ
อ๋อต้องคอยดันคอย
ไม่ต้อง
ครับ
อะไรเงี้ย
คอยดันต้องดัน
แต่เดี๋ยวนี้ลุกพรวดเลย
ขึ้นรถเมล์ต้องต้องต้องลุกไว้ก่อนนะ
ครับ
โอ
เออ
พอลุกลุก้ขึ้นมาไวๆไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้ม
โอ้โหแล้วมัน
อ๋อแต่นี่ลุก
ครับ
มหัศจรรย์ด้วยนะ
เดินคล่องเลยนะคุณผู้ชม
พอพอจะลงป้ายต้องลุกขึ้นมายืนไว้ก่อน
ฮะโอ้โหนี่เดินคล่อง
อ๋อต้องลงยืดก่อน
ต้องยืนไว้
ลุกคล่อง
ถ้า
ก่อน
เลยแม่
ลุกแล้วย่างเลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยืนไว้ก่อน
ตอนนี้สามารถลุกและย่างได้เลย
อ๋อได้ได้
ครับ
สุดยอดอ่ะอาจารย์
ได้ได้ได้
ครับ
สุดๆเลยจริง
มันมันใช้ได้มันใช้ได้
ทำไม ทำไมสาหร่ายแดงตอบโจทย์ตรงนี้ได้
ครับ
แม่นี่นะจำไว้นะจำไว้นะเป็นคนที่พูดโกหกไม่ได้เพราะเพราะ
ๆฮะ ฮะ
ค่ะ
ถือศีลกินเจนะเนี่ยวันพระกินเจ
ค่ะ ค่ะวันนี้วันพระด้วย
และ และอีกอย่างหนึ่งนะถ้าไม่จริงนี่นะจะไม่พูดและถ้าเรื่องคอขาดบาดตายก็บอกว่าคำนี้ไม่พูดนะพูดไม่ได้นะ
ครับ
ครับครับ
ใช่ไหมพูดไม่ได้
อ่าเดี๋ยวโดนไมค์อ่ะโอเค
แม่แม่จะตบไหม
อ่า ไม่ตกไหม
ครับอ้าว
แม่แกอยากบอกว่าแกกิน
ครับ
อ่
จริงๆ
ได้พูดไม่
า
แกไม่ได้โกหกคุณผู้
ได้โกหกไม่ได้
ครับ
ชม
ใจ
โกหกไม่ได้
ครับ
โกหกไม่ได้
อืม
อาจารย์ต้องให้แม่กินฟรีแล้วล่ะ
อะ อะอะไรนะ
ครับ
ต้องสัมผัสเองถึงถึงจะเชื่อ
ครับ
ถ้าไม่สัมผัสเองจะไม่เชื่อ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
อ่าเป็นคนแบบนี้ด้วย
มีคนถามบ้างไหมตอนนี้ว่าทำไมแม่เดินคล่องขึ้นลุกนั่งคล่องขึ้นมีคนถามบ้าง
ครับ
ก็มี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 แล้วว่านั้นเมื่อวานนี้เดินไปซื้อแกงทางโน้นนะทางซอยยี่สิบสี่ทาง
แล้วยัง
ฮะ
ไปทางคอนโดโน้นนะ
ครับ
บอกพี่อายุเท่าไหร่นะเจ็ดสิบ ฮะ เอ้าจะไปโกหกทำไม
เดินคล่องขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs> ก็บอกอะไรหน้าเจ็ดสิบเหรอบอกเออก็เจ็ดสิบอ่ะทำไม
คือผิวจะถ้าเลยสองกระปุกไปแล้วผิวผิวจะอมชมพูฮะ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ
อ่าผิวจะ
เพราะว่า
เจ็ดสิบ
ดี
กับ
อืม
ก็ปีนี้เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
อืม
คุณแม่กินแล้วได้ผลเดี๋ยวมาฟังค่ะหลายคนงงว่าพวกแกมาพูดอะไรกันมันจริงเหรอมันคือยาวิเศษอะไรหรือเปล่ามันคือผลิตภัณฑ์เสริม
เออใช้ได้
ครับ
อาหาร
อืม
ที่ดีที่สุดในขณะนี้บอกได้เลยคุณผู้ชมต้องให้อาจารย์บอกว่าทำไมสาหร่ายแดงมันมีส่วนประกอบหรือว่าอะไรยังไงมันถึงได้ทำให้โรคเสื่อมต่างๆของร่างกายไม่ว่าจะเป็นข้อเสื่อมกระดูกเสื่อมนะคะหรือใครที่มีความรู้สึกว่าผิวก็เสื่อมแล้วอะไรเสื่อม
ครับ
ครับ
แล้ว
อืม
ทำไมตรงนี้ตอบโจทย์ได้โดยเฉพาะคนที่เป็นนิ้วล็อกหรือว่าปวดตามข้อปวดตามกระดูกซึ่งห้ามไม่ได้คนโกงคนแก่หรือคนไม่แก่อย่างตุ๊กตายังต้อง
ครับ
เช้า
เป็นน่ะ
ครับ
เช้าขึ้นมาเนี่ยมันจะมันมันจะปวดตามนี้นะเช้าเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
มันจะปวดมันจะเจ็บไม่เปิด
นี่ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวด
ไม่เป็นไม่
อืม
แล้ว
เป็น
เอ็นทั้งหลายจะเคลื่อนไหวสะดวกมาก
คือ เราสังเกต
อ่า
นะฮะ
นะทำไมเด็กเล็กๆเนี่ย
อืม อืม
จริงๆมันไปช่วยเรื่องสมอง
ฮะ
ค่ะ
ทำไมเด็กเล็กๆเดินปลายเท้าส้นเท้ากดไม่ลงเด็กเล็กสัก ขวบอย่างเงี้ยเดินปลายเท้านี่คืออาการของสมองก็ยังไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ฮะ
คนถ้าสมองเริ่มฝ่อคือคนสูงอายุก็เริ่มฝ่อเด็ก
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็สมองยังไม่เต็ม
ฮะ
ตัวนี้มันไปฟื้นฟูสมองพอสมองเต็มปุ๊บเนี่ยมันจะสั่งไปที่เส้นประสาทไปสั่งไปที่เอ็น
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
เพราะวันนี้ถ้าใครมีอาการเดินช้าลงเดินเหมือนเด็กเด็กเล็กๆนี่นะ
ฮะ ฮะครับอาจารย์
มีการเคลื่อนไหวช้าไม่ว่าเอ็นเส้นไหนตามร่างกายเราช้านี่
ครับ
นี่คืออาการของสมองนะ
อ
สมองเริ่มฝ่อ
ืม ฮะ
ถ้าสมองเต็มเขาจะวางเท้าได้เต็มพื้น
สั่งงานได้ไม่เต็มที่ อ่า
นะวันนี้ถ้าเราเดินรู้สึกว่าแข็งแข็งล็อกล็อกนี่คือเกิดสมองนะ
ค่ะ
ครับ
สาหร่ายแดงจะเข้าไปืฟื้นฟูสมองเพราะว่า
อ ม
สาหร่ายแดงเนี่ยสารแอสตาแซนทีนเนี่ย
ครับ
โมเลกุลเขาเล็กมาก
อืม
มันสามารถไปฟื้นฟูสมองได้เร็วกว่าสารอาหารตัวอื่น
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สายตาเราเหมือนกัน
ครับอาจารย์
มันสามารถผ่านตัวกรองเข้าไป
ฮะ
ดูแลไปซ่อมสายตาเราได้อย่างรวดเร็ว
โอ้
งั้นถ้าใครมีปัญหาสายตาอาจจะปวดตรงลูกตาบ้าง
ครับ
มีน้ำตาไหลมีขี้ตาออกเยอะ
อ่า
ช่วงที่ทานตัวนี้
ฮะ
สายตาก็คือเอ็นชนิดหนึ่งนะ
อ๋อมัน
เอาแล้ว
ในการ
ก็จะเป็นการไป
จริงๆแล้ว
สูบเข้า
ปรับ
มันเท่าที่ตุ๊กตาทราบมาเนี่ยไม่มีวิตามินตัวไหนที่หรือว่าอาหารเสริมตัวไหนที่จะเข้าไปบำรุงกระจกตาหรือว่าเลนตาได้ง่ายๆ
ครับ ครับ
แต่ทำไมตัวสาหร่ายแดงตัวนี้เข้าไปบำรุงในเรื่องของใครที่อาจจะตาฝ้าฟางสายตาแบบไม่ดีแล้วแล้วมันทำให้ปรับจอตาให้มันชัดขึ้นได้เพราะอะไรคะอาจารย์
มันเจาะทะลุได้เลย
จริง
อืม
มันผ่านตัวกรองเข้าไป
เหรอ
ฮะ
ได้เลยสาธิตได้
สาธิตได้เลย
ฮะยังไงจ๊ะ
สาธิตได้เลยว่า
อ่ะ ว่ามันเล็กมาก
มันมันสามารถเจาะเข้าไปได้จริงหรือเปล่า
ครับ
ครับ
เออเดี๋ยวเราไปตามน้องฝันมาหน่อยขอปากกาไว้บอร์ดหน่อย
โอ้ต้องทำยังไง โอ
ครับ
เดี๋ยว้เราจะให้ดูว่าถ้าสมมุติว่าเป็นปกติเนี่ยถ้าเป็นปากกาอย่างอื่นที่มันขีดขีดลงไป
อ่า
ครับ
มันจะไม่สามารถซึมหรือทะลุมาอีกด้านหนึ่ง
อ่าฮะ
ครับ
ได้ถูกไหมคะน้องจมยุ่งคือมันจะเป็นแค่การขีดปุ๊บอีกด้านหนึ่ง
อ่า ปากกาหมึกแห้งก็ติดอยู่ฝั่งนั้นแหละฝั่งเดียว
เอออีก
ครับ
อ่า
อีกแค่ฝั่งเดียวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กัน
อ่า
น้องฝันเดี๋ยวใจนึ่งนะ
นะและเนี่ยอย่างผิวของคุณแม่เนี่ยอย่างผิวที่ตกกระเนี่ยนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปจะหลุดหมด
อ๋อมันจะช่วยได้หมดเลย
แต่ว่าอาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะอาจจะทานสักสามเดือนนะกระพวกนี้หลุดหมด
ฮะ นี่ถ้าเกิดว่าอย่างอย่างวัยที่ยังไม่มีเนี่ยเรากินไว้ก่อนมันก็ช่วยมันมันก็ช่วยไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลยก็จะไม่ขึ้นเลยใช่ไหมป้องกันไว้ก่อนได้เลย
ครับ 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 เด็กเด็กที่มีปัญหาทางสมองคือเป็นเหมือนปัญญาอ่อน
ค่ะ
ครับอาจารย์
นิดๆนะ ฟื้นฟูอย่างรวดเร็วเลย คนพวก
อืม
อืม
นี้สังเกตเอ็นเขาจะแข็ง
ครับ
คนเป็นอัมพฤกษ์เอ็นจะแข็ง
อ่าเดินขยับเคลื่อนไหวมันไม่เหมือนปกติฮะ
อัมพฤกษ์เกิดจากสมองนะ
ค่ะ
เอ็นจะแข็งคนเสียชีวิตทำไมเอ็นแข็งหมดล่ะ
ฮะ
ยกแขนยกอะไรไม่ได้งอก
สมองหยุดทำงาน
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยตัวนี้คือเอ่อเป็นตัวที่ฟื้นฟูสมองได้เร็วมาก
ครับ
ค่ะ
ใครมีอาการทางสมองจาก ยังเด็กอยู่หรือว่า
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เริ่มมีปัญหาเรื่องอัลไซเมอร์อะไรเงี้ย
ฮะ
ฟื้นฟูเร็วมาก
ค่ะ
อ๋อนี่ต้องกินนะ
เพราะถ้าสมองเสื่อมเมื่อไหร่เอ็นยึดทันที
ฮะ
อืม
นั้นคนสูงอายุทำไมถึงเดินเก้งก้างเดินแบบไม่ไม่ดีก็เพราะสมองเขาเริ่มฝ่อลง
สมองสั่งงานได้ไม่เต็มที่นั่นเอง
ครับ อ้าว
ค่ะเอาละค่ะ
เออ
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวมาทดสอบให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ครับ
เนี่ยสมมุติว่าเรามีปากกาเนี่ย เราขีดลงไปปุ๊บ
อ่ะ ครับ
เราขีดลงไปปุ๊บ เราขีดลงไปปุ๊บ อันนี้ให้คุณผู้ชมดูนะ
ครับ
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวตาจะพลิกให้ดูอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวพลิกดูนะคะ ด้านนี้มันจะชัดถูกไหมคะพอเราพลิกหันกลับมาอีกด้านหนึ่ง
อ่ะ
เห็นไหมว่ามันจาง
ครับ
นี่คือขนาดนี้คือปากกาเมจิกหมึกซึมที่แบบซึมมากๆนะ
ฮะ
และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าตัวสาหร่ายแดงหรือว่าแอสตาแซนทีนตัวนี้เนี่ย มันมีอนุภาคที่เล็กมากถึงขนาดที่ว่าซึมลงไปได้
ครับ
มีเข็มไหม
อ่ะ มีเข็มไหม มา
เอาปากกาเจาะเลย
เจาะได้ไหมคะปากกา
เจาะได้ฮะ
ลองพุ่งนะครับ
เดี๋ยวเจ้าตาจะขีดให้ดู
มา
อ้าว
อ่า มาค่ะอาจารย์
นี่สีแดงปริสเลยเห็นไหม
นี่คือตัวนี้นะคะ จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้กล้องจับมาที่พี่นะคะ
สารจากสาหร่ายแดง
มีลักษณะเป็น
โดนเสื้อซักไม่ออกนะครับ
ตัวนี้เนี่ยมีอนุภาคที่เล็กมากที่อาจารย์บอกว่าเข้าไปถึงประสาทจอตาได้
อืม
ตุ๊กตากรีดลงไป
อ่า
กรีดลงไป
ครับ
กรีดลงไป
โอ้ยของดีๆน่าเสียดายนะเออ
และก็กรีดลงไปนะคะ
ครับ
ด้านนี้เป็นอย่างนี้ แล้วคุณผู้ชมมาดูนะ เดี๋ยวขออนุญาต
อืม
ด้านนี้เป็นอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ พอพลิกมาอีกด้านหนึ่ง แยกออกไหม
นี่คือ
ว่าด้านไหนคือ
เฮ้ย โอ้
งงไหม
โห
อนุภาคของมันเล็กมาก นี่ขนาดเมจิก เมจิกอยู่ด้านนี้นะ หมึกซึมด้วย แต่ด้านนี้ไม่ชัด
เออ
แต่ในขณะที่สาหร่ายแดงหรือว่าแอสตาแซนทินที่สามารถทะลุผ่านเข้าไปบำรุงในเรื่องของเลนส์กระจกตาหรือว่า
อ่า
ครับ
ประสาทตาได้ มันมีอนุภาคที่เล็กขนาดที่ว่าพลิกมาอีกด้านหนึ่งคุณแยกไม่ออกว่าคุณขีดด้านไหนกันแน่
อืม
ถูกต้องไหม นี่คืออนุภาคของมัน
ครับ
โอ้โหคือแบบ
ไม่น่าเชื่อเป็นตัวเดียวในขณะนี้
ดูดซึมได้ดูดซึมได้เร็วมากอ่ะ
ก็ใคร ยี่สิบปีที่เป็นมาใช้เวลาเพียงเดือนเดียว
ฮะ ครับ
ดีขึ้นถึง
ค่ะ
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับไม่ต้องฮะ
ไม่ต้องมาพักฟื้นอะไรจากการผ่าตัดด้วยนะฮะ
ครับ ไม่ต้อง
ตัวนี้ทำได้ขนาดนั้น
เรียกว่าสุดยอดมาก
ครับ
แล้วมันยังช่วยในเรื่องของอาการปวดข้อต่างๆเอ็นยึด
ครับ
เอ่อ อะไรกระดูกทับเส้น มันเหมือนไปช่วยเลาะพังผืด
อ่า
มันทำได้ยังไงคะ
คือในกรณีถ้ากระดูกทับเส้นอาจจะไม่ได้โดยตรงแต่ถ้าในกรณีที่พังผืดไป
ครับ
ไปเกาะ
ไปไปเกาะอยู่ตรงนั้นที่ทำให้เราหมุนแขนเคลื่อนไหวและเจ็บและปวด
ฮะ ฮะ
เนี่ยตรงนี้ช่วยได้แน่นอน
อ๋อสลาย
และ
ครับ
พังผืดได้เลย
สลายพังผืดออกมาครับอย่างของคุณแม่แม่พังผืดเกาะเป็นก้อนเลย
จอมยุ่ง เออ
ฮะ
เนี่ยทานไปแค่สองกระปุกเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
พังผืดจับหาไม่เจอ
เพราะว่าพังผืดมันมีผลนะคุณผู้
เออ
เดิน
ครับ
ชมถ้ามันไปเกาะ
นานมันก็
ครับ
กระดูกหรือมันไปยึดอะไรก็ตามอ่ะ
เดินนานมันก็ไอ้นี่ยึดเดินไม่ค่อยจะออก
ฮะ
เดินเดินนานๆนี่ยึดไปวัดไปวาไม่ได้
อ๋อ
เดินไม่ค่อยจะออกไปได้แต่ว่ามันเดินมันมันมัน
ครับ คุกเข่านั่งขัดสมาธิได้ไหมก่อนหน้านี้
มันไอ้นี่ไง มันได้มันจะไม่มันมันก็ไม่ค่อยได้มันเจ็บอ่ะ
เจ็บ
อืม
มันเจ็บมันตึงอ่ะมันตึง
นะครับ
ฮะ
แล้วอย่างอื่นล่ะคุณแม่ได้อะไรอีกนอกจากขาเดินคล่องขึ้น
มันตึง ก็เรี่ยวแรงก็ดีมากเลย
เรี่ยวแรงดีไม่เหนื่อย
เออ
ไม่เหนื่อยเลย
ครับเดินขึ้นบันไดคล่องขึ้นไหม
โอ้ยไอ้นี่ไม่ต้องพูดเลย
สบาย
ครับ
ค่ะ
สบาย
และตัวนี้นะคะก็ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
สบาย
คือเขาเรียกว่า
คะเป็นผลิตภัณฑ์นำเข้านะย้ำนะไม่ใช่ว่าทำในเมืองไทยอาจารย์ต้องบอกเขา
ครับ นำเข้ามาจากฮาวาย
โอ้
นะครับฮาวาย
เออ แล้วมีรางวัลการันตีระดับโลกนะคะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วก็ยังยังเป็นอะไรนะที่อาจารย์บอกว่ามันช่วยในเรื่องของโรคอื่นๆอีกด้วย
ครับ คืออ่าอย่าง โรคเกี่ยวความเสื่อมนะอย่างโรคหัวใจหลอดเลือดตีบตันมะเร็งมะเร็งเนี่ยจะเห็นผลเร็วมาก
ฮะ ครับ
นะแต่ต้องรักษาควบคู่กับทางการแพทย์นะฮะ
ค่ะ
มะเร็งอาจจะต้องทานเยอะหน่อยนะอาจจะต้องทานวันละ หกถึงแปด เม็ดเลย
อืม
นะครับเพราะว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เร็วที่สุด
อืม ครับ
ค่ะ
คือมะเร็งนี่ดูง่าย
ฮะ
ถ้าใครผิวแห้งนี่นะผิวแห้งท้องผูกส้นเท้าแตกนั่นคืออาการของคนที่พร้อมที่จะเป็น
ครับ
ค่ะ
มะเร็ง
อือฮึครับอาจารย์
ทานตัวนี้สองกระปุกผิวชื้นขึ้นเลย
ค่ะ
ผิวจะชุ่มชื้นขึ้น
มันจะชุ่มชื้นมันจะแบบว่า
มันจะดันน้ำมันออกมา
คือไม่ต้องไปหาครีมบำรุงมาทา
อืม
ครับ
เพื่อให้มันมีความแบบชุ่มชื้นมันเติมเต็มคอลลาเจนจริงๆแล้วร่างกายคนเราอาจารย์ตุ๊กตาเข้าใจถูกต้องไหมคะว่ามันจะต้องดูแลมาจากภายใน
ครับ ภายในครับ
คนเราไปประทินโฉมไปปะจากภายนอกแต่ลืมไปว่าสิ่งต่างๆมันเป็นการแค่เติมเต็มจากภายนอกสิ่งอะไรก็ตามเนี่ยร่างกายของเรามีเซลล์เกิดจาก
ครับ อืม
ครับ
เซลล์ต่างๆที่มันประกอบกันดังนั้นตัวนี้ที่บอกว่าเป็นราชาของการต้านอนุมูลอิสระคืออะไรอนุมูลอิสระทำไมทุกผลิตภัณฑ์ต้องต้านมันคือความแก่
ครับ
เออ
มันคือความเหี่ยวเมื่อเรามีความแก่ร่างกายเราแก่ลงปุ๊บกระดูกเราก็แก่ตาม
ครับ
อืม
อวัยวะภายในเซลล์ต่างๆก็เสื่อมแต่เหมือนแอสตาแซนทีนหรือว่าสาหร่ายแดงตัวนี้เนี่ยเข้าไปปลุกเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยให้มันตื่นขึ้นมา
มันโทรมหมดครับ ครับ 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 ครับ
แล้วมันก็พร้อมที่จะ กลับมากลับมาหนุ่มสาวอีกครั้งหนึ่ง
ครับ มันจะเหนือกว่าวิตามินอีเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเท่า
อืม ครับ
นี่นี่มันมีที่ขวดบอก
ครับมี
ห้าร้อย
อยู่
บอก
ห้าสิบเท่าเลยอาจารย์
ครับ
คุณไม่ต้องไปกินวิตามินอีนะคุณตัดทิ้งไปเลยตัวนี้มีวิตามินอีวิตามินอี
เหนือกว่า วิตามินซี หกพัน เท่า
โอ้โห
วิตามินซีคุณก็ไม่ต้องไปซื้อถ้าคุณกินสาหร่ายแดงมีทั้งวิตามินอีวิตามินซี
ผมไม่แปลกใจ
ครับมี
มากกว่าหก
เลยจริง
หกร้อยเท่า
โอ้เยอะแยะหกพันเท่าเลย
ๆหกพันเท่า
หกพันเท่าโห
ชาวไร่ชาวนาเราสังเกตอ่ะเขาโดนแสงอาทิตย์เนี่ยการที่เขาโดนแสงอาทิตย์ทุกวันเนี่ยทำให้หน้าเขาย่นหมดเลย
ครับอาจารย์
นะทานตัวนี้ไปนะให้ได้สักเดือนครึ่งแล้วนะ
เหี่ยวไงเหี่ยวแห้ง ครับ
ให้เซลล์ทุกเซลล์มีการปกป้องด้วยสารแอสตาแซนทีนแล้วเนี่ยเราโดนแสงอาทิตย์เราก็ไม่เป็นไร
ฮะ โอ้ผมไม่
เออ
แสงยู
แปลกใจแล้ว
วี
ไม่ต้องง้อกันแดดเลยเหมือน
ทำไม
ครับ
ผิวเราแข็งแรงมาจากระบบภายในคุณผู้ชม
ฮะ
นี่นี่นี่ดูผิวอย่างกับผู้หญิงเลยเห็นไหม
นี่
นี่จอมยุ่งผิวดี
เออเห็นจอมยุ่งดิ
ผิวอย่างกับผู้หญิงเลย
ขึ้น
นี่ผม
แต่ตา
ครับ
กินผมกินแค่กระปุกเดียวเองนะ
เนี่ย เออแต่ตุ๊กตาโดนแม่แย่งกินหมดเลยค่ะ
ครับ
เออ
หมดแล้วแล้วก็โดน
ครับ
น้องล็อกกี้แย่งกินอีกกระปุก
เพราะ
เออ
หนึ่ง
อย่างคนที่กลัวการเป็นมะเร็งมะเร็งคือเส้นเลือดฝอยแตก
ฮะ
ผิวแห้งท้องผูกก่อนแล้วเส้นเลือดฝอยแตก
ครับ ครับ
แตกตรงไหนก็เป็นมะเร็งตรงนั้นแหละครับ
อื
เพราะตัวนี้
ม
เขาบอกว่าถ้าเส้นเลือดแตก
ค่ะ
พระอาจารย์
มีเลือดออกตามไรฟันเขาบอกให้กินวิตามินซี
ฮะ โอ้ใช่
ของเราหนึ่งเม็ดเท่ากับคุณกินวิตามินซีหกพันเม็ด
หกพันเมตร
โอ
พอมากก้ว่าต้องหกพันเท่าไง
คุณผู้ชมสุดยอดจริงเอาอย่างนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์คือเราสองคนเนี่ยเป็นพิธีกรก็จริงแต่
ครับ
ครับ
เรากินจริง
ครับ
คือถ้าเราไม่กินจริงเราก็ไม่กล้าพูดเดี๋ยวเรามากินพิสูจน์ให้ดูอ่ะจำยุ่งกล้ากินไหม
ครับ กล้า
ผมให้พี่ตุ๊กตาไปสองเม็ดพอแล้วที่เหลือผมขอทั้งกระปุก
ทุเรศ
เอาทำไมฮะ
กินคนละเม็ดพอเปลือง
เอาเหรอ
เอากินมาเถอะกิน
เออ
บอก
ไป
กินมาเอา
อาจารย์ให้แล้วอ่ะกินดิ
เอาน้ำมาเอาน้ำมาเดี๋ยวใจนึ่งนะ
อ่ะ ใจนึ่งเหรออาจารย์บอกกันแป๊บเดียวไหมอ่ะใจนึ่ง
คือคุณผู้ชมเขาวิธีการกินที่ให้ได้ผลอาจารย์บอกว่าอย่างนี้ให้กินเข้าไปในปากแล้ว
อ่า อ่า ครับ
ใช่
กัด
กัดให้แตก
อืม อืม
แล้วก็ให้อยู่ใต้ลิ้นสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ครับ ผม
ถ้ากินอย่างนี้เหมือนกับได้กินกระปุกครึ่งนะ
กินเลือดแล้วมัน
ครับ
นะฮะ
นะ
อืมอืม
มันอร่อยมันมันมันดี
อ่ะ
มันมัน
อ่ะ
อ่ะ
แหละ
ครับ
นะอ่า
เป็นผีดิบเลยเป็นแวมไพร์
ครับ คือถ้าทานอย่างนี้ได้เนี่ยอมในปากสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลืนเนี่ย
มันจะได้แบบ
จะได้ผล growth hormone จะหลั่งต่อมใต้สมองเนี่ยต่อมใต้สมองจะจะจะหลั่ง
อ๋อเหรอ
growth hormone ออกมาเพิ่ม
อืม
ในการบำบัดให้เร็วขึ้นอีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราสองคนกล้ากินเนี่ยเพราะว่า มันปลอดภัยคุณผู้ชมค่ะมันมีอย.มีอะไรรับรองแล้วสาหร่ายแดงตัวนี้นะเลิศจริงๆอาจารย์เนี่ยนำเข้ามาถ้าไม่ดีจริงอาจารย์ภูริศไม่ทำบอกคุณผู้ชมไว้เลยดังนั้นใครที่เคยไปซื้อกระปุกละ
ครับ
สองพันสี่ร้อย
ครับ
ครับ
ในวันนี้ในรายการโหนพลิกชีวิตอาจารย์มีราคาพิเศษอะไรเธอแฮปอะไร
ครับ เปล่าไม่มีอะไร
เออ
เหลือ
ก็อยู่เท่าเดิมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เหลือกระปุกละพันแปดร้อยบาท
อาจารย์ลดให้จริงๆนะ
ใช่วันนี้ครับแต่ถ้าซื้อสองกระปุกลดเหลือพันเจ็ดอีก
โอ้
โอ้
ครับ
วันนี้ปกติแล้วนะคะสาหร่ายแดงแอสตาแซนทีนกระปุกละ
ครับ
สองพันสี่ร้อยค่ะ
ครับ
แต่แฟนๆรายการโหนพลิกชีวิตคุณจะได้พลิกสุขภาพหนึ่งกระปุกวันนี้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทและถ้าคุณผู้ชมซื้อสองกระปุกนะคะ
ครับ
ครับ
อยากให้ได้ผลเหมือนคุณแม่มนสิริเนี่ย
อ่ะ ครับ
ที่หายเลยจากอาการนู่นนี่ที่คุณเห็นเนี่ย
ครับ
เหลือกระปุกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทถ้าซื้อสองนะให้รีบโทรไป
สองกระปุกขึ้นไปนะ
เพราะ
ครับ
ได้เลย
ว่าถ้าไม่ได้จากรายการนี้นี่คุณจะไม่ได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะอาจารย์จะไม่ใจดีแบบนี้ศูนย์
ถูกต้อง
แปด เจ็ดนะคะหก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปดอีกหนึ่งหมายเลขค่ะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ สี่นะคะย้ำว่าหนึ่งกระปุก หนึ่งพันแปดร้อย บาท
ครับ
ถ้าซื้อสองเหลือกระปุกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทแต่ถ้าคุณซื้อที่อื่นไม่ใช่ในรายการนี้คุณจะได้ราคา สองพันสี่ร้อยบาท
ถูกต้องเราถูกสุดซื้อซะเดี๋ยวนี้เลยด่วนๆนะฮะ
ครับ ครับ
เรากล้าบอกคุณแม่ก็กล้ายืนยันว่าคุณแม่หายจริงเราพูดจริงตุ๊กตาก็กล้ายืนยันว่าตุ๊กตาเนี่ยให้คุณแม่ทานแล้วคุณแม่ก็เดินได้จริงๆและคุณน้องจำยุ่งก็รับกันว่า
ครับ ฮะ สบายจริงๆดูฮะดูผิวพรรณผู้ชายอย่าง
ไม่เพลีย
ครับ
ผมนะฮะผิวผ่องได้นะฮะ
ไม่มีข้อต้องห้ามสำหรับโรคใดๆทั้งสิ้นกิน
ครับ
ถูกต้อง
ได้ทุกเพศทุกวัย
ครับดีมากจริง
ถ้าเป็นไทรอยด์ ให้กินน้อยๆไทรอยด์นี่ให้กินแค่วันละเม็ดเท่านั้นเอง
อืม ครับ
ยกเว้นไทรอยด์อย่างเดียว
แล้วนิ้วล็อกอ่ะไป
ครับ
ครับ
กี่วันกี่สองอาทิตย์หายไหม
นิ้วล็อกเนี่ยจริงๆเจ็ดวันก็เริ่มดีขึ้น
โอ
คือ้ให้คำว่าหายนี่คือควรจะกินสักเดือนครึ่งถึงสองเดือน
ครับ
เพราะมันต้องให้เวลา
อย่างคุณแม่เนี่ย คุณแม่นี่ทานไปอีกสักสองกระปุกนี่เปลี่ยนไปคนละคน
วิ่งแล้ว คุณแม่จะวิ่งแล้วนะคะนะ
กระนี่จะเริ่มหลุดกระบางจุดนี่จะหลุดเองเลยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด ห้า แปด
ครับ
ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง เก้า เก้า แปด สี่ สี่ ถ้าซื้อที่อื่นเบอร์อื่นตุ๊กตาไม่รับประกันว่าเป็นของจริงด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีกระแสมาแล้วนะคะดังนั้นให้ซื้อที่สองหมายเลขนี้เท่านั้นแล้วบอกว่าดูจากรายการโหนพลิกชีวิตรีบรีบโทรนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณแม่มูลสิริที่มาแชร์แบบว่า
ครับถูกต้อง ครับ
ครับ
ประสบการณ์ว่าตัวเองกินแล้วดีเนาะแล้วขอบคุณอาจารย์
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับครับ
ภูริศนะคะ
ครับ
ครับ
โอกาสหน้ามา
นะครับอาจารย์
ครับ
อีกนะอาจารย์นะ
ครับ
ครับครับ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมากับโหนพลิกชีวิตค่ะ
ครับผม อาจารย์
ถ้าหาก